สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ ช่วงนี้ก็หน้ามะม่วงนะคะ ออกมามากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเค้กมะม่วงกันค่ะ ส่วนผสมก็จัดตามนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะขวัญจะใช้มะม่วงอกร่องสองลูกนะคะ ซึ่งมะม่วงเขาเนี่ยก็จะมีผลเล็กเนาะ เราก็จะเอาสองลูกเนี้ยมาเป็นส่วนผสม ให้เพื่อนๆหั่นเป็นเต๋าแบบนี้ได้เลยนะคะ มะม่วงอีกหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมตอนท้ายก่อนนำไปอบค่ะ มะม่วงที่เราหั่นเต๋าได้นะคะ ก็จะประมาณสองลูกนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำไปบดเลยค่ะ ด้วยว่ามะม่วงพันธุ์อกร่องของเราเนี่ยเขาจะมีกากใยเยอะนะคะ ขวัญจะนำไปปั่นไปบดละเอียดก่อนค่ะ
ค่ะมีเครื่องปั่นเล็กๆก็สะดวกดีค่ะ เราจะปั่นนะคะ ปั่นออกมาแล้วก็จะค่อนข้างละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมากรองกันก่อนนะคะ เพื่อจะเอาเส้นใยเขาออกค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอามะม่วงมากรองนะคะอีกที เพราะว่ากากเขาจะค่อนข้างเยอะ เส้น
หลังจากที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเอาเส้นใยของเขาออกค่ะ หลังจากที่เรากรองเส้นใยออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเตรียมส่วนผสมของเค้กได้เลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายเข้าไปก่อน ตามด้วยนมสดนะคะ นมสดใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จะเป็นนมสดไทยเดนมาร์กนะคะ หรือว่านมสด ยู เอช ที ก็ได้นะ ตามด้วยแป้งนะคะ แป้งขวัญก็จะร่อนไปพร้อมกันเลยค่ะ ผงฟูนะคะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนไปพร้อมกันเลยค่ะ
ในขณะนี้นะคะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ แล้วก็ให้เติมมะม่วงที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงมาได้เลยค่ะ
จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ มะม่วงลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวขวัญจะขอเปลี่ยนเป็นไม้พายก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเป็นตะกร้อมือละ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ
คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ ตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรนี้ของเราจะไม่ได้ใส่ไข่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ส่วนผสมของเราค่อนข้างข้นได้ค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็สามารถเติมส่วนผสมของเหลวเพิ่มนะคะ เช่นน้ำหรือนมนะคะ ก็สามารถใส่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ ขั้นตอนนี้ขวัญก็เติมนมเพิ่มอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากขั้นตอนแรกนะคะ ขวัญใส่นมไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ตอนนี้ขวัญก็เพิ่มนมอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็จะเป็นทั้งหมด สองร้อยมิลลิลิตร สำหรับสูตรนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวขวัญจะใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ให้พอมีกลิ่นนะคะ เพราะอยากได้กลิ่นความเปรี้ยวของมะนาวเป็นตัวช่วยค่ะ ส่วนเพื่อนๆนะคะ ใครจะเติมกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา สามารถเติมได้หรือจะไม่เติมก็ได้นะคะ หลังจากเราคนส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมะม่วงส่วนที่เหลืออีกหนึ่งลูกค่ะ นำมาหั่นเต๋าเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ จะค่อนข้างเล็กกว่ารอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะม่วงส่วนนี้ลงไปในส่วนผสมของแป้งได้เลยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ใส่เพื่อเวลาเราทานขนมเค้กแล้วจะได้รสสัมผัสของเนื้อมะม่วง ทำให้ขนมของเรามีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ในขณะที่พักไว้นะคะ เราก็จะเตรียมตั้งซึ้งรอนึ่งได้เลยค่ะ ให้เราเตรียมส่วนผสมนะคะ เทลงถุงบีบรอได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เราจะแบ่งขนมเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งจะนำไปนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งจะนำไปอบนะคะ ขวัญจะแบ่งใส่ถ้วยกระดาษหกถ้วยนะคะ เวลาเราตัดปลายแหลมของถุงบีบนะคะ ให้ตัดขึ้นมาสูงหน่อยค่ะ เพราะว่าเรามีเนื้อมะม่วงด้วยนะคะ ถ้าตัดข้างล่างนิดเดียวนะคะ จะทำให้เราบีบขนมบีบส่วนผสมไม่ออกนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมลงในถ้วยพิมพ์นะคะ แค่สามในสี่ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้ขวัญจะนำไปอบค่ะ สำหรับหน้าท็อปปิ้งหน้าของขนมนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้อัลมอนด์สไลด์หรือจะเป็นมะม่วงของเขาเองไว้โรยหน้าก็ได้ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ให้เรานำขนมที่เตรียมจะนึ่งนำไปนึ่งได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ใครจะนึ่งขนมหมดเลยก็ได้ค่ะ เราจะใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกระทั่งขนมสุกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ขวัญก็จะนำขนมไปอบค่ะ อบด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ขนมที่อบก็เรียบร้อยแล้วนะคะ และส่วนขนมที่นึ่งสุกก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาชิมเนื้อขนมกันนะว่าเป็นยังไง เขาจะมีความนุ่มนะคะเนี่ย นุ่มเด้งเดี๋ยวลองแกะดูค่ะ บีบออกมานะคะ ว้าว เห็นไหม มีเนื้อมะม่วงอยู่ด้วยเห็นไหมคะ ดูความนุ่ม ลองชิมดูค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ เค้กเขามีความนุ่ม นุ่มมาก แล้วรสชาติหวาน สัมผัสได้เนื้อของมะม่วง อร่อย อร่อยเลย อืม
ส่วนเค้กที่นำไปอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ ซึ่งตัวรสชาติของเขานะคะ ก็จะไม่แตกต่างกันนะคะ มีความหวานของเนื้อมะม่วงนะคะ แป้งจะไม่หวานมากนะคะ รสสัมผัสของมะม่วง ความหวานของมะม่วงเนี่ย มันจะเข้ากับเนื้อแป้งเค้ก ทำให้ขนมของเรามีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองเลยค่ะว่าทั้งหอมและอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตาม ขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ